9นะครับถ้าเด่นหลัก2จะเด่นอยู่25นะครับแล้วก็28 29เด่นหลัก2นี่จะเด่นอยู่3ชุดนะครับในเลขกำลังวันอังคารเด่นหลัก3เนี่ยจะเด่นอยู่ที่นะ39นะครับแล้วก็33นะครับนะ33 39กับ33ถ้าเป็นเด่นหลัก3ถ้าเป็นเด่นหลัก4ถ้าเป็นเด่นหลัก4ก็จะเป็น 42นะครับ42แล้วก็49ถ้าเป็นเด่นหลัก5ก็จะเป็น54นะครับแล้วก็58นะถ้าเป็นเด่นหลัก6ก็จะเป็น62นะครับ62แล้วก็65ถ้าเป็นเด่นหลัก7ก็จะเป็น เด่นหลัก7ก็จะเป็น77นะครับแล้วก็78นะครับวันนี้นะถ้าเป็นหลัก8ก็จะเป็น หลัก8ก็จะเป็น82นะครับ82แล้วก็89ถ้าเป็นหลัก9ก็จะเป็น ถ้าเป็นหลัก9ก็จะเป็น92แล้วก็99นะอันนี้เด่นสูงสูงเลยนะทุกคนนะเลขกำลังวันอังคารมันจะชอบเป็นแบบว่า เบิ้ลหน้า เบิ้ลหน้าแล้วก็ เลขวันอังคารมันจะเป็นเบิ้ลหน้า แล้วก็เด่นแบบเลขอยู่สูงสูงอย่างเงี้ยหลัก8หลัก9ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะแต่อันนี้จะเป็นเลขที่อาจารย์สรุปไว้นะทุกคนนะอันนี้จะเป็นเลขที่อาจารย์สรุปไว้สำหรับเลขเด่นวันอังคารนี่เห็นไหมครับ เลขเด่นวันอังคารที่อาจารย์สรุปไว้จะมี65นะครับมี77มี58มี92แล้วก็มี14แต่เด่นสุดเลยฟันเม็ดเดียวก็คือ14นะครับ14 75 58นะครับที่ฟันเด่นๆนะฟันเด่นๆจะมี58นะ58กับ77แต่ถ้าเป็นเลข3ตัวก็จะเป็น514นะ514 714นะ เนี่ยถ้าเป็นเลขหลัก7นะแล้วก็685 685อย่างเงี้ยนะครับเนาะแต่ถ้าฟันแบบว่าเด่นเด่นเด่น2ตัวที่เด่นสุดในเลข2ตัวมีอยู่3ชุดก็คือ77 14แล้วก็5885นี่แหละอันนี้คือเด่นสุดในหลักนะครับเด่นสุดในหลักนะทุกคนก็เอาเป็นแนวทางนะเอาเป็นแนวทางนำโชคนะเลขนำโชควันอังคารเลขนำโชควันอังคารนะครับนี่ ทุกคนก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคดูว่าเลขอะไรยังไงจะมายังไงทุกคนก็เอาเป็นแนวทางดูนะ ก็อยากให้เข้านะทุกคนนะเพราะว่าเลขของเรามันก็เข้ามาตลอดมันเพิ่งมาตรงเลขดังเลขที่สรุปสูตรออกมาแล้วมันมาตรงเลขดังก็มา2งวดติดนี่แหละที่มันมาตรงเลขดัง นะแล้วมันก็ไม่ได้ออกนะก็คือพอคำนวณออกมาแล้วมันจะตรงเลขดังอ่ะทุกคนงวดนี้ไม่รู้ว่าจะไปตรงเลขดังตัวไหนหรือเปล่านะอย่าให้มีนะ นะทุกคนนะขอให้เข้าขอให้ได้ขอให้โดนขอคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผลักดันให้โดนใครเห็นคลิปนี้ขอให้รวยขอให้มีโชคมีลาภแนวทางโชคลาภหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16พฤศจิกายนนะทุกคนนะเอาเป็นแนวทางโชคลาภร่ำรวยนะ19อย่าลืมนะทุกคนนะเพราะว่าวันลอยกระทงวันลอยกระทงตรงกับวันที่19ทุกคนนะวันที่19นะวันลอยกระทงตรงกับวันที่19เขาอาจจะเอาเลขวันลอยกระทงมาออกก็ได้อย่างเงี้ยนะเขาอาจจะเอาเลขวันลอยกระทงมาออกก็ได้ทุกคนก็เป็นแนวทางเสี่ยงโชคดูเลขก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางเสี่ยงโชคหวยรัฐบาลไทยเอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคครับเนาะ โชคลาภโชคลาภครับ